มองยืนตรงนั้นยืนตรงกระหลอกกระโหลกหลังเรโนฟักทอง
โอ้จะตาย ทำไมต้องยืนตรงกระโหลกด้วย
ดูข้างในก็มีอีกนะ
ตรงนี้เออตรงนี้ก่อน
รู้น่ะรู้น่ะตรงนั้น
อ่ะเอามือใส่กระเป๋า มือใส่กระเป๋าสองข้างเลยมือไปยืนนึก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มือไปยืนตรงนู้น
ขอพิจารณาแป๊บนึง
นี่
เดี๋ยว
ระวังม้า
ไหน
<laughs> โปรดระวังม้า
นี่ไงนี่ไงนั่งดินั่งนั่ง นั่งเฉพาะเหรียญสิบบาทเท่านั้น
ไม่เอาไม่เอาไป
ไปไปไป
อ้าว
ไหนมือ
เอามาอุ้ยมีชิงช้าด้วย
ไปลูกเดิน
โอ้ยไม่ต้อง
จ้า
ลองรถ น้องมะลิไปยืนตรงลอลิงน้ำโมไปยืนตรงดอเด็ก ไอ้ลอลิงตรงไหนถามหลานดิ
<laughs> อะไร <laughs> ตัวอะไรน้องมะลิ นู่นวิ่งไปนู่นแล้วลูกแกะ นู่นตรงน้ำโมอ่ะ เห็นป่ะหนุ่นสีดำๆน่ะ <laughs> นี่นี่นะอยู่นี่ลูก นุ่นไปยืนตรงนู้นก็ได้ไปถ่ายรูปปะ
ไปบูธคนละข้างไป ไปอยู่ตรงบูธคนละข้างไปอยู่ข้างหลังเอาแต่หัวรองเท้า
ชอบเปล่า
เอาเร็ว
ยืนตรงไหน
ไปยืนข้างหลังอะโมไปยัง ไป
มา
พุดยักษ์ยักษ์ทุเรียนยักษ์
ไปดูมังคุดไปดูมังคุดไป
โอ้ยทุเรียนอ่ะไม่ต้องขึ้นมาเลยแม่โดนตามหนามตูดพองแม่
ไปดูมังคุดไปดู เห็นอ่ะไปลูกไป เอ้ยไป ตรงไหนดี หุ่นยนต์เหรอ หุ่นยนต์เหรอลูก ใครเอาหุ่นยนต์เหรอคะ เอามา แม่ถ่ายให้ หนึ่งสองสามมองแม่น้องมะลิ น้องมะลิมองคุณแม่อ่า มาเร็ว <laughs> ไปตรงยายไปตรงยาย
ข้างนี้จับข้างนี้เออ
ไปสิคะ
พากลับไป เอาไปยืนตรงนั้นสองคนเลย ยืนกัน